ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกมณฑาธารกันนะครับ
อ้าว มาถึงแล้ว
นี่ก็เดินทาง มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ เดินทางมาด้วยกันกับแฟนสองคนนะครับขับมอไซค์มานะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเมษายนนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ
โอ้ไงน้ำตก
เพราะว่า อยู่บ้านก็ร้อนเนาะ
แค่เข้ามาก็เย็นแล้วเนี่ย
ก็เดินทางกันมาทาง มอไซค์นะครับ
มีอะไรบ้างเนี่ย
ขับรถมา ก็ ไม่ไกลครับ น้ำตกมณฑานี่ อยู่ทาง
มีสามชั้นเฮ้ยนี่หกชั้นเหรอ
อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ ขับขึ้นมาไม่ไกลมากครับ แต่ ทางเข้าไปก็ เป็นทางคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบมาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำให้มา
โอ
เที่ยวที่นี่กันนะครับ
้
ขอบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับ เหมาะสำหรับ มาพักผ่อนนะครับ อากาศเย็นสบายเนาะ ตรงใกล้ๆน้ำตกนี้ก็จะมีจุดบริการ
เออเริ่มเย็นแล้วเว้ย
เครื่องดื่มน้ำดื่ม นะครับ นี่ก็จะเป็น จุด ป้ายบอกว่าจะมีจุดไหนบ้างที่ เราต้องเดินขึ้นไปแล้วก็เจอนะครับ
มีป้ายห้ามอะไรด้วยนะ
ตอนนี้ก็
เส้นทางศึกษาน้ำ
พวกผมก็เดินทางมาถึงก็ประมาณ
ศึกษาธรรมชาติน้ำตก
แปดโมงเช้านะครับ ซึ่งช่วงแปดโมงเช้านี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติแล้วก็คนไทย
โอ้โหบันไดขึ้นเนี่ย
สี่ห้าคนเนาะ นี่ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปนะครับ ชั้นบนชั้นที่สองเนาะ แต่นี่ ผมก็จะเดินมาดูชั้นแรกนะครับ
โอ้โหต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปชั้นที่สองนะครับ ช่วงนี้ก็ บอกเลยว่า เป็น ช่วงหน้าร้อนเนาะ
ทางเดินไปถึงไหมเนี่ย
บรรยากาศแบบนี้ก็พากันมาเที่ยวน้ำตกนะครับ มาเล่นน้ำกัน ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง เอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากเลยนะครับ แถวเชียงใหม่ก็ใครเดินทางออกไปเที่ยวไปที่ไหนข้างนอกก็แนะนำให้ใส่ผ้าปิดจมูกตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมเองก็ เดินทางขึ้นมาที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนี่ผมก็ใส่เหมือนกันเนาะ แต่พอเข้ามาใกล้ตรง น้ำตกนี่ผมก็จะไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันเข้ามาในป่าแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำตก ที่ผมเดินทางมา เที่ยวชมวันนี้นะครับ ก็สวยมากครับธรรมชาติผมบอกเลยว่าตรงนี้เย็นมากๆครับถ้าใคร มาตรงนี้นี่แบบ อดใจไม่ไหวก็อาจจะได้ลงเล่นน้ำนะครับอันนี้ตรงนี้เขาไม่ห้ามนะครับ เขาให้เล่นได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะลงเล่นอยู่เดี๋ยวผม ว่าจะเดินขึ้นไปดู
โอ้เย็นมากเลยว่ะ
ข้างบนชั้นสองก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะลงมาเล่น ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ห้ามนะครับตรงนี้เล่นได้เนาะมันมันไม่ได้ลึกไม่ได้อะไรแต่ก็จะมีห้ามปีนป่ายตรงหน้าผานิดนึงนะครับจะมีป้ายห้ามระวังอยู่
โอ้สวยนะเนี่ย
แต่ช่วงนี้น้ำมันไม่เยอะนะครับก็ ใครมาก็เอาเสื้อผ้ามาด้วยนะครับมาเล่นน้ำได้เนาะ บรรยากาศดีนะครับ ก็อยากให้มา ซึ่งผมก็ชอบเดินทางมาเที่ยวตามน้ำตกอยู่แล้วนะครับก็
เอ้ ย ไง
มันก็จะมีอาการประมาณนี้แหละครับ
ตกนี่ได้เลยแหละ
ดีใจนิดหน่อย ที่ได้เข้ามาเที่ยว น้ำตกเนาะ ซึ่งปกติผมก็ ออกเดินทางไปเที่ยวตามน้ำตกแถวเชียงใหม่บ่อยๆนะครับก็เอออยากจะมาแชร์ประสบการณ์
บรรยากาศดี ได้เลยเนี่ย
ให้ คนที่เขาอยากจะมาเที่ยวว่า น้ำตกตรงไหนน่าเที่ยวบ้างเนาะก็ ไปบ่อยก็ไปหลายทีก็ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแนะนำ สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยว จะมา ถ่ายรูป วิวสวยๆ เงี้ยครับ หรือว่าใครร้อน แบบเบื่อที่จะอยู่บ้านก็อยากออกมาเที่ยวกันเนาะ น้ำตก มณฑาธารตรงนี้นี่ผมก็ เอาง่ายๆก็คือผมอะขับรถผ่านมาหลายรอบแล้ว แต่ผมยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ก็ นึกยังไงก็ไม่รู้ก็เห็นป้ายก็เลยเออ พอดีเลย ไปตรงไหนก็ได้ที่มันยังไม่เคยไปนะครับผมก็เลย แวะเข้ามาดูก็ เกินคาดเนาะก็ไม่คิดว่าจะสวย
ชั้นที่หนึ่งอะเนี่ย เย็นดีอ่ะ
แล้วก็มีที่ให้ แบบนั่งเล่นแบบ อากาศดีๆอย่างนี้ ก็ขับรถผ่านมาหลายครั้งแล้ว ก็เลยเข้ามาดูเนาะบรรยากาศก็ดีมากๆครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกชั้นแรกเนาะ ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ลงเล่นน้ำได้นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นที่สองเนาะ
โอ้บันไดได้เหรอเนี่ย
ตามมาเลยนะครับชั้นที่สองเดี๋ยวจะพาไปดูว่า
เขาทำบันไดขึ้นนะเนี่ย
ชั้นที่สองจะมีอะไรและ น่าเล่นไหม ถ้าใคร เดินทางมาก็ ผมบอกเลยว่าให้เตรียมชุด มาสำหรับเล่นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าชั้นแรก
มาแล
เล่น้ได้เนาะ
ว
เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นที่สองครับ
โอ้
ตามมาเลยครับ
มีนี้ตรงนี้ด้วยอ่ะ
นี่ก็จะเป็น
เข้าไปดูไหม
อ่า ตรงทางตรงนี้เขาจะทำกันไว้ไม่ให้เข้านะครับ
ยัง
มันมันอาจจะลื่นเนาะ
เขาไม่ให้เข้านะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
อันตรายเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับ ไปดูข้างบนเนาะ ตามมาเลยครับ
เนี่ยได้ยินแต่เสียงน้ำเนี่ย
ทางบันไดนี่ก็ เขาทำให้อย่างดีเลยเนาะ ทำเป็นขั้นบันไดให้เราเดินขึ้นไปเนาะ
สวยอ่ะ ดูดิ
แต่ช่วงหน้าฝนนี้น้ำน่าจะแรงเนาะ ช่วงนี้ก็
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย
มันเป็นหน้าแล้งเนาะ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็น่าจะ เดินเล่นได้
ก็สวยอย่างนี้แหละธรรมชาติ
ชั้นสองนี้ก็จะเดินมาอีก
อืม นู่นมีที่ให้นั่งเยอะแยะเลย
ไม่ไกลนะครับ นี่ก็จะเห็นน้ำ น้ำตกไหลลงมาเป็นลำธารเนาะ
<laughs> โอ้โห
เยอะเลย
สวยอ่ะยังแจ่มเลย
นี่ก็จะเป็นข้างบนนะครับ
ดูดิ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าน้ำตกข้างบนจะสวยไหม
เอาชุดมาเล่นน้ำด้วย
นี่พอเดินมาข้างถึงก็จะ ข้างบนนี้ครับก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมานี่ครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ
มันไม่มี
แต่ตรงนี้ผมไม่สามารถถ่ายได้เนาะ เพราะว่าเขาเล่นน้ำกันอยู่นะครับ ก็เลยถ่ายได้แค่นี้เนาะ ถ้าใครมีโอกาสก็ ขึ้นมาเล่นด้านบนได้นะครับ ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ มีที่ให้นั่งเล่นด้วยนะครับ ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เลยเนี่ย ตรงน้ำตกเมื่อกี้นี่ครับ ที่ว่ามีน้ำตกลงมาเนี่ย ที่ถ่ายให้ดูแวบๆเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่ว่าผมไม่สามารถถ่ายได้เนาะ เพราะว่าเขา อ่า กำลังเล่นน้ำอยู่เนาะ มันอาจจะใส่ชุดแบบไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าถ่ายเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลงมาเล่น ชั้นแรกเนาะ ชั้นแรกนี่ยังไม่มีใครนะครับ
หนูกางเกงหนูไม่เสียนี่หนูเล่นแล้ว
ซึ่งผมก็เดินทางมาถึงที่แล้วที่นี่แล้ว ยังไงแล้วก็ขอเล่นน้ำสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะ เล่นน้ำตรงนี้ว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ห้ามนะครับ เขาให้เราลงเล่นเลย นี่เป็นชั้นแรกนะครับ เพราะว่าชั้นที่สองอ่ะ มันมี น้องผู้หญิงหลายคนที่เขาเล่นกันแล้ว แล้วผมไม่กล้าเล่นนะครับ ผมก็จะเล่นชั้นแรกเนาะ หลังจากนี้ก็ เย็นสบายแล้ว ผมก็จะ ขอเดินทางกลับนะครับ นี่ก็จะเป็น ขับรถเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ